สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมเห็นคุณพี่เพิ่นทั้งสองคนนะครับเพิ่นเก็บบักทั่วนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบักทั่ว เป็นบักทั่วบ่ต้องมีอันข้างนะครับบ้านเฮาเอิ้นว่าว่าบักทั่วอีหยังแล้วเดี๋ยวไปคุยกับคุณพี่เพิ่นนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับบักทั่วครับเพิ่นกำลังเก็บอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับพุ่นละเพิ่นเก็บอยู่พุ่นละครับเดี๋ยวเฮาไปคุยกับเพิ่นนะครับ นี่แหละครับอ้าวสวัสดีครับคุณพี่ครับ ครับ อันบักทั่วนี่เขาเอิ้นบักทั่วพันธุ์หยังครับเนี่ย
ถั่วดำค่ะ
เขาเอิ้นว่าทั่วหยังก่อ
ถั่วดำ
ทั่วดำเอาคือเอิ้นทั่วดำครับ
ข้างในมันดำ
โอ้นี่บ่ที่เขาเอาไปเฮ็ดขนมนี่บ่ครับแม่นตัวนี้บ่
แม่นค่ะ
โอ้เอาตัวนี้เขามาเก็บเอาตัวแห้งมันบ่ครับเนี่ย
อันมันแห้งแล้ว
เอาแห้งนี่เขาเอาไปปอกเอาในมันบ่
แม่นค่ะ
เอาไปเฮ็ดขนมบ่ครับ อืมเอาแล้วหน่วยสดๆมันที่แบบจังซี่นี่เขาเขาเอาไปตำส้มได้บ่ครับเนี่ย ได้บ่
ก็น่าจะได้อยู่
บ่หรือมันบ่แซ่บบ่หรือจังใด
จะแข็งแข็งนะ
โอ้บ่โอ้มันบ่คือบักทั่วสิมันเลื่อยยาวๆบักทั่วฝักยาวขึ้นในหน้าร้านนั่นในห้างนั่นบ่ครับ มันจังตำได้ อืมตัวนี้นี่เฮามาเก็บเอาไปนี่แล้วก็ไปปอกเอาเมล็ดมันเพื่อที่สิเอาไปเฮ็ดอันถั่วดำนั่นบ่ครับ โอ้ได้หลายอยู่ตัวแล้วเนาะครับเนาะพุ่นทั้งพุ่น คุณพี่ผู้ชายเพิ่นได้เต็มเลย อันนี้ปลูกเองบ่ครับนี่หรือหรือทางใด
ปลูกเองค่ะ
โอ้จักไร่ครับนี่ปลูกนี่
ไร่หนึ่งค่ะ
อืมปลูกหนึ่งไร่นะครับ
มันก็สิเป็นจั่งในมันก็สิเป็นจั่งซี้
โอ้นี่บ่ครับ โอ้ โอ้ในมันก็เป็นดำๆทั้งในที่เขาเอาไปต้มแล้วเฮ็ดขนมหวานนั่นบ่ครับตัวนั้นบ่อืม
แม่นค่ะ แม่น ถั่วดำข้าวเหนียวถั่วดำ
แสดงแสดงว่าตัวนี้นี่เขาปลูกเอาเมล็ดโดยเฉพาะบ่ครับถั่วพันธุ์เนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้เคยลองเอาไปตำส้มเบิ่งบ่ครับ
ยังบ่เคยค่ะ
บ่
แต่ว่าในมันหลาย
โอ้ในมันหลายบ่มันก็สิตำบ่แซ่บหรือจังใดนี่นะเนาะ
ก็แต่ว่ากินมึงก็
มันก็โอเคอยู่แม่นบ่ครับ กินได้บ่ครับ ผมสิลองกินเบิ่ง
กินได้ค่ะ กินได้ปลอดสารค่ะ
บ่ เอ้า นี่แหละครับเพิ่นว่าปลูกปลอดสารเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวผมสิลองซีมเบิ่งก่อนเด้อ
สารไม่มียา
อืม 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 อ้าวคุณผู้ชมนี่ผมลองกัดกินเบิ่งก็โอเคอยู่เด้อล่ะครับเนาะ
กำนันเราอยากลอง
มันก็รสชาติบักทั่วทั่วๆไปนี่แหละเนาะ โทษเด้อครับ อันนี้บ้านอีหยังเนาะครับนี่บริเวณเนี่ย
มะลัดใหญ่ค่ะ
โอ้บ้านมะหลัดใหญ่
ตำบลแต้
ตำบลแต้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นวิถีของ ชาวศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาเพิ่นปลูก
น้องเบิ่งว่าบ่ต้องเผา
อืมปลูกแบบปลอดสารบ่ต้องเผาทีเลยเป็นบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
อืมบ่ต้องให้มันมีควันขึ้นเนาะ อืมดีดีครับ
นโยบายเพิ่น
อืม
เพิ่นอยากให้
ถือว่ารักโลกเนาะครับเนาะ เขาปลูกตั้งแต่เขาปลูกเริ่มต้นเลยจนกระทั่งมาเก็บเอา ไปปอกเอาเมล็ดมันนี่นี่นานบ่ครับนี่เวลาปลูกนี่ใช้เวลานานบ่
มันเดือนกว่าๆนี่
เอาก็บ่นานตัวซั่นครับเนี่ย โอ้ประมาณเดือนกว่าๆเขาก็รอให้มันแห้งแบบนี้ก็มาเก็บเอาบ่ครับบัดนี้
แม่นครับ
อันนี้เฮาเฮาปอกเอาเมล็ดเพื่อสิเอาไปทำขนมบ่ครับเนี่ย เอาไปส่งขายเพิ่นบ่ครับ หรือเอาไปทำขนมเอง
ขายก็ขายครับ
อ๋อถ้ามีคนมาซื้อก็ขายคือกัน อืม
กำนันเราว่าเขาปลูกกันกระเจี๊ยบหลายลองปลูกถั่วดำเมืองเรา
เออ แบบว่าเปลี่ยนแปลงจากเขาแน่เนาะให้มันแตกต่างจากเขาเนาะ
กระเจี๊ยบกระปุก
ปลูก ปลูกกระเจี๊ยบปลูกปอเทือง
อืม
แต่ว่าปอเทืองปีนี้บ่ได้
บ่แถวนี้เขาปลูกกระเจี๊ยบกันบ่ครับก็เลยลองปลูกให้มันแตกต่างเพิ่นเบิ่งจังซี่บ่ครับ ในการปลูกบักถั่วเนาะ
อยู่หน้าตั้งขุดผมปลูกกระเจี๊ยบทั้งบันม่วงทั้งบันโทมหน้าผม
อืม
ส่วนบันม่วงก็จะปลูกกระเจี๊ยบหลาย
ปลูกอยู่ทั้ง
ครับครับครับ อืม นี่แหละครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหลายๆอย่าง
อืม เนาะเฮ็ดหลายๆอย่างมันสิได้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่าตัวใดดีเนาะ
แม่น
นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศ ของวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับเพิ่นเก็บบักถั่วนะครับ พี่น้องครับ บ้านมะหลัดใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพราะว่า